สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะคะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปัน เราเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ มาก่อนแบ่งปันไม้นะคะ หนูขออนุญาตแจ้งวิธีการสั่งซื้อให้ทราบก่อนนะคะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกค่ะ วิธีการสั่งซื้อนะคะ พี่ๆดูคลิปแล้วชอบต้นไหนจดชื่อค่ะ แล้วก็โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดนะคะ สองหกห้า ศูนย์เก้าศูนย์ห้าค่ะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะค่าส่งคิดเป็นแบบเหมาจ่ายค่ะหกสิบบาทโอนได้นะคะเก็บเงินปลายทางได้นะคะไม่มีบวกเพิ่มสั่งกี่ต้นก็จ่ายแค่หกสิบนะคะส่งด่วนไปรษณีย์ไทยค่ะมีรอบส่งทุกวัน เว้นวันเสาร์วันเดียวเท่านั้นนะคะที่เราไม่ได้จะส่งไม้นะคะมาค่ะพี่ๆเริ่มที่ต้นนี้เลยที่พี่ๆเห็นอยู่นะคะต้นนี้มีนามว่าสุพรรณหงส์นะคะ สุพรรณหงส์เป็นบอน หนูไม่แน่ใจว่าเป็นใบหอกหรือใบยาวค่ะพี่ๆต้องขอโทษทีนะคะแต่น้องเป็นยาวมากนะคะอันนี้ยังไม่สุดฟอร์มนะคะให้ดูตัวอย่างนะจริงๆน้องจะกัดแดงได้เต็มใบมากกว่านี้นะคะนี่ขนาดยังไม่สุดฟอร์มนะคะพี่ๆเดี๋ยวให้ดูก่อน ยังไม่สุดฟอร์มเนี่ยใบยาวยี่สิบกว่าเซนแล้วเนี่ยนะคะประมาณยี่สิบเซนแล้วนะคะนี่ยังไม่สุดฟอร์มนะนะคะถ้าสุดฟอร์มยาวได้กว่านี้ทำฟอร์มกอสวยมากให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะพี่ๆส่วนต้นที่แบ่งจะเป็นต้นนี้ต้นที่แบ่งน้องอยู่ในกระถางห้าขนาดความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนใส่แบ่งไซส์แม่พันธุ์ให้เลยอ่ะให้พี่ๆดูฟอร์มก่อน ไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะสำหรับสุพรรณหงส์ต้นที่แบ่งต้นนี้กำลังกัดสีเลยนะคะขนาดความยาวของใบเกินฝ่ามือแล้วนะคะ ต้นนี้แบ่งให้พี่ๆในราคาสามร้อยเจ็ดสิบบาทนี่เลยนะคะ สุพรรณหงส์ไซส์แม่พันธุ์ขอที่สามร้อยเจ็ดสิบบาทฟอร์มสวยมากอ่ะให้พี่ๆดูก่อนว่าฟอร์มสวยขนาดไหนน้องกำลังกัดสีได้ทรงฟอร์มสวยๆเลยค่ะ กระถางห้านิ้วนะคะน้องอยู่ในกระถางห้าขนาดความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนแล้วต้นนี้ฟอร์มสวยมากนะคะเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วค่ะสำหรับสุพรรณหงส์นะคะกว่าจะได้ไซส์นี้ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะพี่ๆนะคะขอแค่สามร้อยเจ็ดสิบบาทพอสำหรับสุพรรณหงส์ต้นนี้นะคะะให้ดูตัวอย่างอีกทีหนึ่งถ้าสุดฟอร์มน้องจะแดงได้มากกว่านี้อีกนะคะ น้องจะแดงได้มากกว่านี้อีกเดี๋ยวหนูแปะรูปถ้าเต็มฟอร์มให้นะคะมีแบ่งกระถางเดียวค่ะไซส์นี้นะคะสำหรับสุพรรณหงส์ค่ะพี่ๆสามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นน้องอยู่ในกระถางห้าขนาดความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนแล้วค่ะ ต่อที่ต้นนี้กันค่ะพี่ๆนะคะ นี่ซูมกระดูกให้เห็นชัดๆเลยนะคะสำหรับเรืองพระนารายณ์ค่ะ ไม้กัดสีที่ เราใช้เวลากว่าจะกัดสีอะนาน น้องใช้เวลาในกว่าจะกัดสีนานนะคะ แต่ถ้ากัดสีแล้ว คุ้มค่ากับการรอคอยมากนะคะ ให้ดู นะคะ ลายกระดูกชัดนะคะ ทั้งสีทั้งลายกระดูกคือมันมันสวยมากจริงๆสำหรับเรืองพระนารายณ์นะคะ ต้นเต็มฟอร์มนะ อ่ะ มาดูต้นที่หนูแบ่งกันนะคะ น้องอยู่ในกระถางห้า ขนาดความสูงรวมกระถางอยู่ประมาณนี้ สามสิบเซนโดยประมาณ ไซส์นี้หนูแบ่งให้พี่ๆเบาๆเลยนะคะ เนี่ยเริ่มกัดสีกัดลายเห็นไหมคะว่าลอนกระดูกขึ้นมาแล้ว เม็ดสีเริ่มมาแล้วนะคะ สีเริ่มมาแล้ว แต่ลอนที่ชัดเลยคือลอนกระดูกเขา หนูเรียกเป็นลอนกระดูก กระดูกเขาขึ้นเป็นแบบ มันกระดูกนูนนะคะพี่ๆนะคะ กระดูกเขานูนนะคะ เนี่ยนูนมากนะคะ เหมือนต้นแม่เลยเห็นปะ ต้นแม่ก็กระดูกนูนชัดเลยนะคะ เนี่ยเห็นปะ นะคะอ่ะแบ่งกระถางนี้ขอที่สองร้อยบาทนะคะ เรืองพระนารายณ์กระถางห้าค่ะ ต้นนี้ขอที่สองร้อยบาทค่ะ พี่ๆกัดสีแล้ว เริ่มกัดสีแล้วนะคะ แต่ยังไม่เต็มฟอร์มนะ ถ้าเต็มฟอร์มต้องแบบนี้นะคะ นี่ต้นแม่นะคะ แบ่งกระถางห้าขอที่สองร้อยบาทพอค่ะสำหรับเรืองพระนารายณ์กระถางห้านิ้วจ้า ที่ต้นนี้กันค่ะพี่ๆน้องมีนามว่ารถเสนนะคะ พระรถเสนตับนามสิบสองไม้หายากอีกหนึ่งตัว อ่าอันนี้น้องอยู่ในกระถางห้าขนาดความสูงรวมกระถางประมาณสามสิบเซนอ่าให้ดูฟอร์มก่อนนะคะ เริ่มกัดสีแล้ว จริงๆไม้อย่างที่หนูบอกว่าไม้โบราณมันไปได้หลายสี ถ้าแก่จัดจัดสีเข้มก็มีอ้วนขอดูต้นแม่นะขอดูต้นนี้นะ เนี่ย แก่จัดจัดสีเข้มได้ขนาดนี้เลยก็มีนะคะเดี๋ยวหนูแปะรูปต้นเต็มฟอร์มให้ดูด้วยอีกทีหนึ่งนะคะนี่เลยนะคะ แบ่งกระถางห้าขอที่สองร้อย สองร้อยแปดสิบบาทพอนะคะ พระรถเสนตับนางสิบสองนะคะขอที่สองร้อยแปดสิบบาทพอค่ะพี่ๆฟอร์มสวยๆแบบนี้ นะคะพระรถเสนสองร้อยแปดสิบบาทจ้า ที่ต้นนี้กันค่ะพี่ๆนะคะ นางกิมิทาเทวีค่ะกิมิทาเทวีตับนางสงกรานต์นะคะประจำวัน ศุกร์นะคะนี่เลยนะคะกิมิทาเทวีอ่าต้นนี้วันนั้นนะขายต้นไซส์แม่พันธุ์ไปละไม่มีใครเอาเราเก็บตั้งแม่เพิ่มขายต้นลูกแล้วกัน นะ ขายลูกแทนนะคะในเมื่อขายแม่ไม่เอาเราก็ขายลูกกิน <laughs> อ่ะอันนี้ให้ดูตัวอย่างตอนโตนะคะกิมิทาเทวีกัดสีได้ถึงมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะพี่ๆสำหรับนางกิมิทาเทวีกัดชมพูได้มากกว่านี้นะคะ อ่ะอันนี้ให้ดูตัวอย่างนะแล้วน้องจะเป็นบอนใบยาวมากยาวแบบเนี่ยยาวแต่ว่าสะโพกกว้างนะคะเห็นปะ นี่ยังไม่สุดฟอร์มนะสุดฟอร์มยาวได้มากกว่านี้นะคะนี่เลยฝ่ามือแล้วนะนะคะนางกิมิทาเทวีแบ่งกระถางสี่ค่ะพี่ๆให้ดูตัวอย่างต้นโตก่อนนะคะ อ่ะต้นที่แบ่งโอ้นี่กัดสีละ นี่แบ่งสองกระถางกิมิทาเทวี กระถางสี่ อ่ะขอต้นนี้แล้วกันต้นนี้กระสีสวย ต้นนี้กระสีสวยและกระถางสี่ฟอร์มสวยๆใบโตๆย้ายลงกระถางแปดได้เลยนะคะหกหรือแปดก็ได้อ่ะนะคะหกหรือแปดก็ได้สำหรับกิมิทาเทวีกระถางสี่ต้นนี้หนูขอที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทคือมันเล็กแค่กระถางเท่านั้นแหละกับพี่ๆนะเห็นปะดูใบก่อนใบเนี่ยเกือบจะเต็มฝ่ามือแล้วนะใบใหญ่ละเลยไซส์กระถางสี่ไปแล้วต้องย้ายลงกระถางหกหรือแปดแล้วนะคะขนาดความสูงรวมกระถางเกินยี่สิบเซนนะคะสูงเกือบสามสิบเซนแล้วสำหรับกิมิทาเทวีต้นนี้ขอที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะตับนางสงกรานต์นะคะต้นที่หนึ่ง และกิมิทาเทวีต้นที่สองสีเริ่มมาแล้วเหมือนกันนะคะแต่มายังไม่เยอะนะเดี๋ยวต่อไปไม้ใหญ่ๆจะหายากแล้วนะคะพี่ๆไม่มีใครทำไม้ได้แบบใหญ่ขนาดนั้นได้แล้วต่อไปอาจจะเป็นกระถางสี่กันแล้วนะจะเห็นไม้กระถางสี่แค่นั้นแล้วนะคะ อ่ะกิมิทาเทวีกระถางสี่ต้นที่สองขนาดความสูงรวมกระถางเลยยี่สิบเซนแล้วฟอร์มสวยเหมือนกันสีเริ่มมาแล้วแต่ต้นนี้อ่ะขอแค่ร้อยห้าสิบบาทพอนะคะนางกิมิทาเทวีตับนางสงกรานต์ต้นนี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอค่ะมีแบ่งสองต้นนะคะพี่ๆนะคะเดี๋ยวให้ดูต้นแม่อีกทีนึงนี่ กิมิทาเทวีค่ะมีแบ่งสองกระถางเท่านั้นนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทชอบต้นไหนระบุหมายเลขได้เลยจ้าต่อที่ต้นนี้กันค่ะนายมั่นปืนยาวค่ะกระถางห้าขนาดความสูงรวมกระถางอ่ะพี่ๆดูเกินสามสิบเซนไปแล้วนะคะท่วมไม้บรรทัดหนูไปแล้วนะเราก็เริ่มกัดสีแล้วด้วย นายมั่นปืนยาวกัดสีแดงเต็มใบสวยมากตัดกับกระดูกเขียวค่ะพี่ๆแต่ใช้เวลานิดนึงนะแต่ว่าอันนี้ก็เริ่มกัดสีให้แล้วแต่ถ้ากัดสีสวยเมื่อไหร่นะคะ บอกเลยว่าสวยถูกใจแน่นอนนะคะมีแบ่งให้พี่ๆสองกระถางฟอร์มกำลังสวยๆเลยนะคะทำฟอร์มกอสวยมาก นายม่านปืนยาวแบ่งให้ที่กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทไซส์นี้เลยค่ะ ไซส์ใหญ่เลยนี่เห็นปะ ใหญ่ๆเลยค่ะต้นโตๆนะคะกระถางห้านะคะความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนแล้วนะคะ ให้ดูฟอร์มก่อนนะคะไมโบโบเบเบ้นะเห็นปะฟอร์มสวยเลยนะคะขอที่กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทพอค่ะสำหรับนายมั่นปืนยาวค่ะมีแบ่งสองกระถางเท่านั้นนะคะตับพระร่วงค่ะนายมั่นปืนยาว อัญเชิญหลวงพ่อมาสักหนึ่งองค์ค่ะ อ่าพี่ๆตอนนี้ใบหอกใบไผ่กำลังมาไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะคะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายตอนนี้มีนามว่าหลวงพ่อพูนค่ะหลวงพ่อพูนมีใบสองแบบเป็นแบบใบไผ่ก็มีเป็นแบบใบหอกแบบนี้ก็มีแต่ที่นิยมกันคือใบหอกแบบนี้นะคะคือ
ตัวโตมันจะใบใหญ่
ฮะ
ใบมันจะใหญ่
ใช่ตัวโตเขาคือแบบว่ามันมันมันเนี่ยใบมันจะกว้างมันจะไม่เหมือนใบไผ่ หลวงพ่อพูนมีสองแบบนะคะ ถ้าใครที่ได้มาเป็นแบบใบไผ่มาลู่ๆเลยอ่ะแบบใบเรียวๆเลยอ่ะอันนั้นก็คือหลวงพ่อพูนเหมือนกัน หลวงพ่อพูนมีใบสองแบบนะคะเนี่ยแต่ตัวนี้ที่หนูเก็บนะคะ ที่หนูเก็บเนี่ยจะเป็นตัวใบหนาเป็นใบหอกแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ใบไผ่นะคะ ใบจะกว้างแล้วก็ขอบใบจะพลิ้วๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับหลวงพ่อพูนอันนี้เป็นต้นตัวอย่างต้นเต็มฟอร์มน้องก็จะกัดชมพูได้ขนาดนี้เลยนะคะ แดดกับดินมีผลต่อการปลูกต้นไม้นะคะ มีผลต่อสีของใบนะคะอ่ะ ตัวนี้หลวงพ่อพูนให้ดูตัวอย่างต้นเต็มฟอร์มนะนี่นะคะ กัดชมพูได้แบบนี้เลยแล้วก็ใบยาวมากเนี่ยปะ สวยเลยนะคะ หลวงพ่อพูนนี่ขนาดไม่ได้ไม่ได้ทำฟอร์มกอนะ ต้นเดียวก็ใบดกได้ขนาดนี้นะคะ นี่ให้ดูอ่ะต้นที่แบ่งเห็นปะ อ่ะเดี๋ยวนับใบไปพร้อมหนูก็ได้ ต้นที่แบ่งนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่คือกระถางห้ามีสิบใบ ใบดกมาก นี่ฟอร์มประกวดได้เลยนะ ไซส์นี้เนี่ยมีสิบใบอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยสิบอ่าสิบใบเลยนะคะ หลวงพ่อพูนกระถางห้านิ้วขนาดความสูงรวมกระถางไม้ไม่ใช่ไม้สูงไม้ทรงคอมแพคเพราะฉะนั้นต่อให้ โตกว่านี้มันเห็นป่ะพี่ๆอ่ะให้ดูมันไม่ได้ความสูงไม่ได้ต่างกันมากเลย ขนาดต้นจะเต็มฟอร์มอยู่แล้วเนี่ยนะคะขนาดความสูงไม่ได้ต่างกันมากเลยนะคะ แต่ให้ดูใบดีกว่า ดูฟอร์มใบดีกว่านะคะ ใบดกกัดสีแล้วด้วยนะคะสำหรับหลวงพ่อพูนกระถางนี้ฟอร์มสวยๆขอที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่ๆกระถางห้านิ้วนะคะ หลวงพ่อพูนกระถางห้านิ้วขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอนะคะ ชอบก็จัดได้เลยช่วงนี้ใบหอกใบไผ่กำลังมา เก็บต้นเดียวไม่พอเชื่อหนูนะคะ เก็บต้นเดียวไม่พอเชื่อหนูได้เลยนะคะ เพื่อนมาเที่ยวบ้านนี่ต้องขอซื้อแน่นอนนะคะต้นนี้ หลวงพ่อพูนแบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทพอจ้า มาต่อที่ต้นนี้กันค่ะพี่ๆไม้เก่าไม่มีจำนวนในตลาดนะคะ ถึงจะเป็นไม้สีพื้นแต่มันไม่ได้พื้นอย่างเดียวเห็นปะน้องจะเปลือกแบบนี้ด้วยนะคะ ใบหนามากไม้นอกตู้ค่ะต้นนี้กระถางหกนะคะ ไม้กระถางหก ไม้นอกตู้ค่ะอ่ะ ให้พี่ๆดูต้นเต็มฟอร์มก่อนต้นนี้มีนามว่าประดู่แดงนะคะ ประดู่แดงน้องอยู่ในกระถางหกอ่ะให้ดู เห็นฝ่ามือหนูปะ มิดฝ่ามือเลยนะคะ ใบใบใหญ่โตมโหฬารมาก แล้วก็ใบหนาใบแข็งก้านแข็งค่ะ เลี้ยงนอกตู้แบบสบายๆเพราะว่าต้นนี้ก็อยู่นอกตู้เหมือนกัน มีสองต้นในกระถาง ที่เห็นโคนเป็นเม็ดๆแบบนี้ไม่ใช่ไม่ได้เป็นโรคอะไรนะคะพี่ๆทรายค่ะ ทรายล้วนๆเลยเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหนูรูปให้ดู ทรายมันเกาะ เพราะว่ามันเลี้ยงนอกตู้อะแล้วพื้นหนูมันเป็น พื้นทรายเนาะ เนี่ยมันเป็นพื้นทรายแบบนี้พอฝนตกมันก็กระเด็นใส่เนี่ยใบเบยหมดเลย <laughs> ดูบนใบอ่ะใบนี้มีตำหนิหนูเด็ดออกนะคะ ใบนี้มีตำหนิแล้วถ้าส่งก็คือทิ้งใบอยู่แล้วเพราะนั้นเด็ดออกให้เลยนะคะ นี่ประดู่แดงนะคะ มีสองต้นในกระถาง น้องอยู่ในกระถางหกไม้ขนาดนี้ลงหัวแล้วนะคะพี่พี่ ไม้ลงหัวแล้วนะเนี่ย แล้วกำลังสวยเลยนะคะ วันนี้ไม่ซื้อหนูจับผ่าละ ถ้าวันนี้ไม่ซื้อหนูจะผ่าแล้วนะคะ ต้นนี้แบ่งพี่ๆให้ในราคาสองต้นต้นโตๆเลยนะ เอาไปสามร้อยห้าสิบบาท ประดู่แดงไม่มีจำนวนในตลาดนะคะพี่เก็บได้เก็บนะ ไม่ใช่จอมทัพนะคะ ให้ดูก่อน มันไม่ได้แดงล้วนอย่างเดียวน้องก็อาจจะเปลือกแบบเนี้ยแต่เปลือกแบบดุดุดักดักแบบนี้เลยนะคะสำหรับประดู่แดงนะ หรือถ้าแดงล้วนก็จะเป็นแดงแบบนี้ เห็นปะแดงเข้มๆดุๆนะคะ แบ่งพี่ๆให้สามร้อยห้าสิบบาทพอ ต้นโตๆแบบนี้เลย ล้นกระถางหกเนี่ยเอาไปลงกระถางแปดได้สบายๆมองมองไม่เจอกระถางอะคิดดูใบมันใหญ่จนมองไม่ไม่เจอกระถางแล้วนะคะ มีสองต้นในกระถางค่ะประดู่แดงขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอจ้านี้กันค่ะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านใดที่ชอบดูคลิปงานประกวดบอนสีนะคะ
ต้องมีต้นนี้
จะต้องมีต้นนี้อยู่ทุกสนามนะคะต้นนี้มีนามว่ามู่หลานนะคะ อยู่ตับสามก๊กใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า เป็นกาบชั้นเดียวนะคะ พี่ๆให้ดูก่อน น้องจะกัดสีขึ้นกระดูกแบบนี้เลยนะคะ มู่หลานนะคะ ไม้ที่อ่า เนื่องจากว่าบอนบอนที่ใช้ประกวดอ่ะมันมันจะไม่ได้มีแค่ประเภทใบยาวอย่างเดียวนะคะ พี่ๆใบไผ่ใบห่อใบบอนกาบบอนด่างบอนป้ายมีครบนะคะ ต้นนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะลงประกวดในประเภทบอนกาบนะคะ ลงประกวดในประเภทบอนกาบ แล้วก็จะมีทุกสนามจริง ๆนะคะ มีทุกสนามจริง ๆ ค่ะ ต้นนี้มู่หลานนะคะ เป็นบอนกาบชั้นเดียว ทรงใบเขาได้ ใบตั้งกาบชั้นเดียวแบบกาบเต็มสวยเลยนะคะ ต้นนี้ อ่ะมีแบ่งให้พี่ๆสามกระถาง แล้วมันหายากมากหนูจะบอก หนูจะบอกว่ามันหายากมากจริงๆนะคะ เนี่ยให้ดูก่อน กาบเต็มแบบนี้เลยนะคะ กาบเต็มแบบนี้เลยนะคะ สำหรับมู่หลานนี่เลยเห็นไหม เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ มีแบ่งให้สามกระถาง ขนาดความสูงรวมกระถางอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนน้องอยู่ในกระถางสี่นิ้ว ความจริงแล้วมู่หลานนี่จะหาได้คือต้องสวนใหญ่ๆเท่านั้นที่เขาประกวดไม้กันนะคะ แต่หนูว่าไม่ใช่สายประกวด ไม่ใช่สายประกวดจริงๆ จะฟอร์มจะฟอร์มประกวดไม่ได้ ได้แต่ฝากเพื่อนไปอย่างเดียวเท่านั้น ให้เพื่อนเอาไปให้เพื่อนเอาไปลงสนามแทนนะคะ นี่เลยอ่ะ แบ่งให้พี่ๆในราคากระถางละสองร้อยบาทเท่านั้น ราคาถูกมากนี่เลย มู่หลานกระถางสี่นิ้วไม้ไม้ที่ลงประลงประกวดแทบจะทุกสนามเลยนะคะ ประเภทบอนกาบแล้วก็ได้รางวัลเกือบจะทุกสนามด้วยนะคะสำหรับมู่หลานนะคะ แบ่งให้ที่สองร้อยบาทเท่านั้น มีแบ่งสามกระถางค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบทรงไม้บอนตั้งใบเอ่ออันเนี้ยเห็นปะทรงใบเขาตั้งเห็นปะแล้วก็จะกัดสีด้วย กัดสีแดง ขึ้นจากกระดูกด้านในใช่
เต็มทรงกระดูกมันจะแดง
กระดูกจะแดงแบบนี้เลยนะคะอ่ะ นี่แบ่งให้สามกระถางกระถางละสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สายเก็บบอนกาบอนประกวดนี่ห้ามพลาดเลยนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ การตั้งสักขนาดนี้แล้วก็ใบหนาด้วยค่ะ มู่หลานค่ะสองร้อยบาทเท่านั้นจ้า แสงใกล้จะหมดแล้วนะคะ มาต้นนี้ค่ะพี่ๆยักษ์หน้าแดงอสูรเพตา ยักษ์หน้าแดงหมายถึงหน้าไม้ที่เป็นสีแดงนะคะ ส่วนอสูรเพตานะคะ ลักษณะอัตลักษณ์ของที่ ยักษ์ที่เอามาตั้งชื่อนะคะ จะมีหน้าดำนะคะอ่ะ อสูรเพตาวันนี้ มีมาแบ่งพี่ๆด้วย ต้นเต็มฟอร์มจะแดงกว่านี้ได้อีก แต่จริงๆนี่ก็แดงสุดแล้วนะคะ นี่ดู นะคะความผิวความหางยาวนะคะ ของอสูรเพตาให้พี่ๆดูต้นเต็มฟอร์มชัดๆนะคะ อสูรเพตาวันนี้มีแบ่งฟอร์มกอค่ะพี่ๆเป็นยักษ์อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่หายากนะคะ หายากอีกหนึ่งตัวเลย หนูแบ่งฟอร์มกอให้นะคะน้องอยู่ในกระถางห้าฟอร์มกอมีสามต้นในกระถาง มาหรืออาจจะมากกว่าสาม หนึ่ง สอง สาม เผลอๆก็สี่ด้วยซ้ำว้าเผลอๆก็สี่นะคะ นี่หนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็อายุอายะเหมือนกันเนี่ย เอาไปแบบว่าให้คุ้มๆไปเลยเนาะต้นย่อมหน่อยแต่ก็ได้คุ้มนะคะ มีไม่ต่ำกว่าสามต้นแบบนี้ละกันนะคะอสูรเพตาฟอร์มกอกระถางห้านิ้วนะคะ แบ่งพี่ๆให้ในราคากระถางละสี่ร้อยห้าสิบบาท ฟอร์มกอคุ้มมากเลยนะคะพี่ๆถึงต้นจะเล็กแต่น้องกัดสีแล้วเห็นไหมคะน้องกัดสีแล้วแล้วก็มีหลายต้นในกระถางเลยนะคะ ขอที่กระถางละสี่ร้อยห้าสิบบาทพอสำหรับอสูรเพตาค่ะพี่ๆสำหรับอสูรเพตานะคะ ยักษ์หน้าแดงเป็น ยักษ์ตับรามเกียรติ์ที่หายากอีกหนึ่งตัวค่ะ นี่เลยนะคะ มีแบ่งให้สองกระถางเนี่ยต้นเล็กต้นน้อยพี่ๆเอาไปจับแยกนะ ฟอร์มลงกระถางสี่ก่อนนะคะ แป๊บเดียวค่ะพุ่งนะคะ เนี่ย เห็นปะมันไม่ใช่ต้นเดียวนะ คุ้มมากอะอสูรเพตานะคะ มีไม่ต่ำกว่าสามต้นในกระถางนะคะ แบ่งให้ที่กระถางละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เอาไปราคาเบาๆเลยนะคะ อสูรเพตาจ้า ปิดท้ายที่ต้นนี้กันนะคะ หนุมานปราบไตรจักรค่ะรอเรือ <laughs> หนุมานปราบไตรจักรค่ะพี่ๆนะคะ นี่โอ้โหน้องใบหนามากนะคะ ใบหนาก้านแข็งนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้หนุมานปราบไตรจักรนะคะ ลิงในตับรามเกียรติ์ตัวใหม่ที่นำมาจดชื่อไม้ยังไม่ค่อยมีจำนวนในตลาด ลายไทยตัดกับสีโอรสสีส้มสีชมพูมันได้หลายสีมากนะคะ ขึ้นอยู่กับแดดว่าพี่ๆจะเลี้ยงได้แบบไหนนะคะ แต่สวยแน่นอนนะคะ ใบยาวทรงรูปใบโพนะคะ ใบยาวป้อมทรงรูปใบโพนะคะ สวยมากเนี่ยให้ดูกระดูกใบก่อน ปะกระดูกมันจะขึ้นเป็นลายไทยแบบนี้เลยนะคะ ก็ไปเราก็เป็นบอนใบยาวป้อมทรงรูปใบโพแบบนี้นะคะ ยิ่งแก่ก็สีก็สวยอยู่นะ ถึงจะไม่สดมากนะคะ เนี่ยเห็นปะ ลายไทยมันขึ้นชัดมากเลยนะคะ แบ่งต้นลูกค่ะ ไม่ลูกละ ไซส์แม่พันธุ์แล้วเนี่ย นะคะ ขนาดความสูงรวมกระถาง เลยสามสิบเซนไปแล้วให้ดูฟอร์มสวยๆก่อน เริ่มกัดสีแล้วค่ะสำหรับหนุมานปราบไตรจักรต้นที่แบ่ง ต้นนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาท หนุมานปราบไตรจักรต้นนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทอ่ะพี่ๆเทียบกันเทียบขนาดความสูง ต้นที่หนูแบ่งกับต้นแม่ ไซส์ใกล้เคียงกันมาก <laughs> ไซส์ใกล้เคียงกันมากแล้วต้นนี้ฟอร์มสวยด้วยให้ดูทรงใบก่อนนี่มุมสูงให้พี่ๆดูทรงใบก่อน น้องทรงใบสวยฟอร์มสวยเลยค่ะต้นนี้นะคะขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทสำหรับหนุมานปราบไตรจักรไม้ยังไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดเก็บได้ก็เก็บนะคะเก็บได้ก็เก็บเลยนะคะหนุมาน ตับรามเกียรติ์ค่ะพี่ๆนะคะมาเดินทางมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะอย่าลืมนะดูคลิปแล้วชอบต้นไหนจดชื่อเราโทรสั่งซื้อได้เลยค่ะที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าค่ะโทรได้แอดไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้นะคะค่าส่งเหมาจ่ายค่ะหกสิบบาทได้ทั้งโอนเงินและเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่ะส่งด่วนไปรษณีย์ไทยมีรอบส่งทุกวันนะคะเว้นวันเสาร์วันเดียวเท่านั้นนะคะที่ไม่ได้ส่งของนะนะคะมา ฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงให้พี่ๆนะคะดูคลิปแล้วถูกใจในการนำเสนอการขายของหนูเนาะกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปคัดสรรหาไม้มาให้พี่ๆนะคะจะได้เอาไม้สวยๆมาแบ่งให้ตลอดนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำเนาะนะคะแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะฝากให้พี่ๆนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ